ผังควะผังควะแก้วน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำและผ้าเยี่ยแขและผ้าเยี่ยแถ้วยชาถ้วยชาถ้วยชาประแกมยาประแกมยาจานจานจาน ปากกาลงอจีปากกาลองอจีชามชามชามปากกาเลาะอเตปากกาเลาะอเตถ้วยถ้วยถ้วยุ้คีเยซุงคีเยช้อนซ้อมช้อนซ้อมช้อนซ้อมและผ้าเยื่อ และพยุโซ่ช้อนชาช้อนชาช้อนชาดูดูตะเกียบตะเกียบตะเกียบภาซาตปาวะปาซาตปะวาผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปาก ดาดามีดมีดมีด